สวัสดีครับ เช้านี้บรรยากาศฝนตกรินปรอยๆ นะครับ ย่างเข้าหลังสวนก่อนครับ ไปหาคอนเทนต์ หาคอนเทนต์จักอันหนึ่ง นี่ก็สิบอกไปในโตครับว่าวิธีหาคอนเทนต์สำหรับมือใหม่ ผมก็มือใหม่ล่ะครับ แต่ว่าเข้าใจว่าการหาคอนเทนต์มันอยู่รอบตัวเฮาครับ ย่างเข้ามาหาหลังบ้านหลังสวนครับ ย่างเข้ามา พ้อหนึ่งแล้วครับคอนเทนต์ กล้วยหอมทองครับ กล้วยหอมทอง อันนี้สิบอกสำหรับมือใหม่เด้อครับ แล้วก็เว้าถึงผู้ที่ยังบ่รู้ ผู้ที่รู้แล้วก็แล้วไป นี่คือกล้วยหอมทองครับ กล้วยหอมทอง ลักษณะสิเป็นหน่วยซี้ลงมายาวๆ พอมันเกิดใหม่มันสิเป็นหน่วยซี้ลงมายาวๆ แบบนี้ครับ ซี้ลงมา ซี้ลงมาอีกจักหน่อย มันแก่ขึ้นจักหน่อย แข็งแรง ใบนี่หล่น ปลีออกสุดมันก็สิค่อยงอๆ งอนๆ ขึ้น งอนๆ ขึ้นครับ นี่คือกล้วยหอมทอง ลักษณะใหม่ๆ ถ้าไปเห็นลักษณะนี้ก็บอกได้เลยว่ามันคือกล้วยหอมทอง นี่ครับ อยู่แบบใกล้ชิด เพราะว่าผมปลูกอยู่หลังสวน แล้วก็มีสันลอยขึ้นมาหา ยืนพื้นครับ บ่แม่นใส่บันไดขึ้นมา ยังยืนพื้น ย่างขึ้นพื้นมาครับ ย่างขึ้นพื้นมา นี่ครับ อยู่แบบใกล้ชิด นี่เด้อพี่น้อง เพื่อน FC คนที่ยังบ่ฮู้ว่ากล้วยหอมทอง ตอนมันน้อยๆ มันเป็นแบบนี้ ซี้ลงมาแบบนี้ ต่อไปมันสิงอนๆ คืออยู่ในเซเว่นนะครับ เห็นบ่ มันสิงอนๆ เป็นกล้วยที่มีราคา หวีหนึ่งตามท้องถิ่นบ้านเฮาก็ขายบ่ต่ำกว่าบ้านนอกเฮานะครับ บ่ต่ำกว่า 50 บาทขึ้นไป ถ้างามๆ แหน่ก็ 70 80 ถ้าไปขายในตลาดก็ 100 100 ขึ้น 120 130 ก็ยังมีครับ นี่คือกล้วยหอมทองครับ ตอนมันน้อยๆ มันสิเป็นจั่งซี้ มันสิบ่งอตั้งแต่เกิดเด้อครับ ตอนน้อยๆ มันสิซี้ลงมาแบบนี้ นี่ครับ เบิ่งฝั่งนี้ กล้วยหอมทอง ฝั่งนี้ก็ซี้ลงมาคือกัน เอ้า หวีนี่มีสี่หน่วยก็เป็นอยู่ นี่ครับคือการหาคอนเทนต์ง่ายๆ ครับ มันอยู่รอบตัวเฮานี่แหละครับ หาคลิป หาคอนเทนต์ ย่างเข้ามาก็เหลียวซ้ายมองขวา เอ้า เห็นอันหนึ่ง มันอยู่ที่ความคิดเนาะครับ เฮาสิเว้าเป็นคอนเทนต์แบบใด ให้มันมีคอนเทนต์เก็บอยู่ในโทรศัพท์เฮา เพื่อพร้อมที่จะปล่อยออกไปทันทีครับ นี่ก็คือปลีกล้วยหอมทองสิเป็นแบบนี้ครับ แบบลักษณะนี้ก็บ่ต่างกันดอกกับกล้วยน้ำว้ากล้วยธรรมดา แต่ว่าต่างกันที่หน่วย หน่วยกล้วยหอมทอง ออกมาใหม่ๆ มันสิซี้ลงมาแบบนี้ ยาวๆ แบบนี้ บ่ทันงอเด้ ใหม่ๆ มันบ่ทันงอครับ มันซี้กะเดอยู่ เดี๋ยวตอนมันงอผมสิพามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนการตัดปลี ขั้นตอนว่ามันออกสุดแล้วมันสิเป็นลักษณะใด เดี๋ยวสิมาเว้ามาคุยอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ เอาครับ คลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ คลิปคอนเทนต์รอบตัวครับ มือใหม่บ่ต้องคิดยาก อยู่รอบตัวเฮานี่ล่ะ อยู่กับความคิดเฮา เฮาสิเว้าไปแบบใดให้มันได้ประโยชน์กับผู้เบิ่ง ให้ได้ความรู้กับผู้เบิ่ง คือหลายๆ คนเพิ่นแนะนำมาล่ะครับ ก็เอามาใช้ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ